สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน นุ่น สินิทธาเผยอาชีพใหม่ที่เหมาะกว่าน้องพลอยร่วมลงทุนอดีตนักแสดงมากฝีมือนุ่น สินิทธาหรือชื่อใหม่นุ่นดารันเปิดใจผ่านการสัมภาษณ์วิดีโอคอลกับทีมข่าว Nine Entertain ประกาศอินตัวงานในวงการบันเทิงมองว่าตนแก่แล้วสำหรับอาชีพนี้รวมทั้งกติกาและกฎระเบียบต่างๆตอนนี้ตนได้พบอาชีพที่ใช่สำหรับตัวเองคือการทำอาหารเพื่อสุขภาพผู้ป่วยกึ่งๆคล้ายนักโภชนาการหลังศึกษาและทดลองกับตัวเองมาพักใหญ่โดยจับกลุ่มเป้าหมายหลักสี่โรคได้แก่โรคไตโรคความดันโรคเบาหวานและโรคเกาต์ซึ่งเริ่มทำธุรกิจด้านนี้มาได้สามปีกว่าๆแล้วและตอนนี้กำลังเติบโตไปได้สวยนอกจากนี้นุ่นยังอัปเดตสุขภาพของตัวเองให้ฟังว่าตรวจพบก้อนเนื้อในมดลูกซ้ำแต่ตอนนี้ขนาดก้อนเนื้อเล็กลงเพราะมีวินัยในการดูแลตัวเองคือการควบคุมการกินจากการศึกษาของตัวเองตนเคยผ่าตัดก้อนเนื้อที่มดลูกไปแล้วเมื่อตอนอายุสามสิบปีและก็กลับมาเป็นซ้ำจนต้องหาวิธีดูแลตัวเองและค้นพบทางรักษาที่ถูกต้องเลยกลายเป็นการเกิดอาชีพที่ได้จากประสบการณ์ตรงของตัวเองเจ้าตัวยังระบุว่าอีกการควบคุมและทำอาหารให้ผู้ป่วยนั้นจะกินเหมือนกันทุกคนไม่ได้ต้องดูปริมาณไขมันและน้ำตาลในเลือดก่อนจึงจะจัดสรรอาหารที่ทานได้และไม่น่าเบื่อก่อนหน้านี้ตนเคยใช้วิธีดื่มน้ำเปล่าเพื่อดีท็อกร่างกายสามวันหรือเรียกว่า ไอ เอฟ หรือ Intermittent Fasting ซึ่งเป็นวิธีหนึ่งที่อันตรายและไม่สามารถทำได้ทุกคนแต่ละคนต้องรู้ร่างกายตัวเองก่อนทำด้วยแฮปปี้ธุรกิจไปได้ดีรู้จักการวงกว้างมากขึ้นจากการบอกปากต่อปากตอนนี้ยุ่งแทบไม่มีเวลาทำอะไรคาดปีหน้าจะได้เปิดเป็นรูปแบบธุรกิจอาหารทางเลือกเต็มรูปแบบโดยน้องสาวพลอยเชอร์มานเป็นนายทุนร่วมลงทุนด้วยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ